เราไปติดตามชมข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ ได้ประชุมประธานชุมชน เพื่อซักซ้อมเตรียมงานต่างๆ และมอบครุภัณฑ์สำหรับทุกชุมชนค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ 30 ตุลาคมค่ะ นายประกรณ์จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน นายสุรัตน์สังสุข นายเกียรติศักดิ์วนากมล รองนายก พร้อมด้วยนายสมบูรณ์ใจเย็นปลัดเทศบาลค่ะ ก็ได้พบปะกับประธานชุมชนทั้ง 6 ชุมชน ในการประชุมซักซ้อมเตรียมงาน ณ ห้องประชุมเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน โดยในครั้งนี้ก็มีประธานชุมชนทั้ง 6 ชุมชน รวมถึงประชาชนเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ โดยนายประกรณ์จีนาคำนายกเทศมนตรีก็ได้กล่าวค่ะว่า เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ มีภารกิจที่สำคัญเร่งด่วนที่ต้องขอความร่วมมือและดำเนินการ โดยต้องบูรณาการร่วมกับชุมชนในเรื่องต่างๆ ดังนี้นะคะ ได้แก่เรื่องของงานประเพณีปอยส่างกาน การวัดตัวตัดเสื้อสำหรับคณะกรรมการชุมชน การศึกษาดูงานประจำปี 2557 และเรื่องอื่นๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นายกเทศมนตรีก็ได้เป็นตัวแทนมอบครุภัณฑ์สำหรับทุกชุมชนค่ะ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ประกอบด้วยพัดลม 12 ชุดนะคะ เก้าอี้ชุมชน ชุมชนละ 30 ตัวนะคะ เครื่องเล่น DVD 6 เครื่อง โต๊ะพับ 6 ตัว และเครื่องตัดหญ้า 3 เครื่องค่ะ เพื่อให้ชุมชนได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศของการประชุมซักซ้อมเพื่อเตรียมงานต่างๆ ของทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ร่วมกับประธานชุมชนและสมาชิกชุมชนนะคะ ก็มีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ก็นำโดยท่านนายกประกรณ์จีนาคำรวมถึงผู้บริหารของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนอีกหลายท่านเลยทีเดียว ที่ได้ร่วมพบปะพูดคุยกับประธานชุมชนและสมาชิกชุมชน ซึ่งก็จัดไปเมื่อวานที่ผ่านมาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะ